เธอเองก็กำลังทำความสะอาดห้องน้ำในตอนเช้าอยู่นั้นจู่ๆก็ได้มีคนมาเรียกเธอพอเธอหันหน้าไปดูก็พบว่าพอหลังจากนั้นเธอก็ได้มานั่งทานมื้อเช้าพร้อมกันกับแม่และน้องของเธอส่วนพ่อของเธอก็ได้ออกไปทำงานตั้งแต่เช้ามืดแต่ว่าในระหว่างที่กำลังพากันนั่งทานมื้อเช้าอยู่นั้นน้องของเธอก็ได้ลุกเข้าไปคุยกับเธอเพื่อที่จะยืมรถกับเธอแต่เธอนั้นก็ได้บอกปฏิเสธน้องของเธอไปเพราะว่าน้องของเธอนั้นยังไม่มีใบขับขี่ส่วนน้องของเธอเขาก็พยายามที่จะขอยืมรถของเธอให้ได้จนแม่ของพวกเขาทั้งสองคนก็ได้บอกให้น้องของเธอกลับมานั่ง พอตกเย็นเธอนั้นก็ได้ขึ้นมาตามน้องของเธอลงไปทานมื้อเย็นก่อนที่เธอนั้นจะเห็นว่าน้องมีรูปของเธอสมัยตอนเรียนมัธยมก่อนที่เธอนั้นจะถามน้องของเธอว่าไปได้รูปนี้มาจากไหนส่วนน้องของเธอเองก็บอกเธอว่าเห็นมันวางอยู่ในห้องเก็บของที่ข้างล่างก็เลยเก็บขึ้นมาพอเช้าวันถัดมาเธอนั้นก็ได้มายืนแปรงฟันพร้อมกันกับแม่ของเธอแต่พอสักพักน้องของเธอก็ได้เดินเข้ามาแปรงฟันพร้อมกันอีกคนพอหลังจากนั้นเธอก็ได้มาล้างถ้วยชามที่อยู่ในห้องครัวส่วนน้องของเธอก็มัวแต่กึ่งเล่นกึ่งกินอยู่แบบนั้นไม่อิ่มสักทีจนเธอเองก็ได้หันไปมอง พอหลังจากนั้นไม่นานน้องของเธอก็ได้เดินเข้าไปหาก่อนที่จะบอกกับเธอว่าอยากกินไข่เจียวก็เลยอยากจะให้เธอช่วยทำให้กินหน่อยก่อนที่เธอนั้นจะลงมือทำไข่เจียวให้กับน้องของเธอพอตกช่วงบ่ายเธอนั้นก็ได้มาเตรียมน้ำไว้ล้างรถแต่ว่าในระหว่างนั้นน้องของเธอก็ได้เดินมาทางนี้พอดีก็เลยขอช่วยเธอล้างรถด้วยคนก่อนที่เธอนั้นจะเอาผ้าเช็ดรถให้กับน้องของเธอแล้วแบ่งหน้าที่กันส่วนเธอนั้นจะเข้าไปเช็ดทำความสะอาดภายในรถ